I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปชมสามแข้งหลังลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องเจ้าสองนัดนะครับ ชมเป็นพิเศษ แม้ว่าลิเวอร์พูลครับจะเสมอในการลงเกมอุ่นเครื่องทั้งสองนัดแต่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลก็ยังชมฮาวิเอเลียตอเล็กออกเล็กเชมเลนและอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นกรณีพิเศษพร้อมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นเหล่าดาวรุ่งได้เจอกับบททดสอบแบบนี้บ้างนะครับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวชมฮาวิเอเลียตอเล็กออกเล็กเชมเลนและอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นพิเศษหลังจากที่หงแดงลงสนามเกมอุ่นเครื่องแบบมินิเกมสองนัดเมื่อวันอังคารที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ โดยสำหรับคู่แข่งที่ลิเวอร์พูลดวลด้วยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั้นก็ประกอบไปด้วยแว็กซ์เนอร์อินสบรุกทีมในลีกระดับดิวิชั่นสองของออสเตรียและ ฟาเอสเบสตุตการ์นะครับทีมกลางจากบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งผลจบลงที่การเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ทั้งสองนัดโดยจุดที่น่าสนใจจากทั้งสองเกมดังกล่าวก็มีอย่างเช่นกันที่โกนาเต้ได้ลงเล่นให้กับทีมเป็นครั้งแรกการขยับเอาอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนมารับบทเป็นกองหน้าขัดตัดทัพหรือ false nine การให้นักเตะดาวรุ่งนะครับได้ลงเล่นหลายคนและการขยับเอาเอเลียตมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางทั้งที่เดิมทีเขาเล่นเป็นปีกเป็นต้นนะครับ โดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับให้สัมภาษณ์กับ อี เอฟ ซี ที วี สื่ออย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลไว้ว่าผมไม่คิดว่าฮาวิเคยเล่นในตำแหน่งแบบนั้นให้เรามาก่อนแต่มันก็ดูเหมือนว่าเขาทำได้ดีเลยเลยครับสำหรับอเล็กออกเล็กเชมเลียนนั้นคุณก็จะได้เห็นเขาตั้งแต่ช่วงไม่กี่นาทีแรกเลยนะครับว่าเขาจะเป็นทางเลือกให้กับเราในบทบาทแบบนั้นก็คือกองหน้าขัดตะทับ จากนั้นเราก็ต้องรอดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปส่วนอิบูหมายถึงโกนาเต้ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเล่นได้ดีมากเราคาดหวังการเล่นแบบนั้นจากเขาเอาไว้อยู่แล้วล่ะในตอนที่ซ้อมเขาก็ทำได้ดีมากๆเกมแรกเราจัดทีมลงเล่นในสภาพที่ใช้ดาวรุ่งหลายคนแน่นอนว่าในตอนซ้อมพวกเขาก็ทำได้ดีแต่การให้นักเตะดาวรุ่งลงเล่นในเกมระดับทีมชุดใหญ่น่ะมันต่างไปจากการซ้อมอย่างสิ้นเชิงแต่มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกชีวิตคนเราน่ะมันยากลำบากเป็นธรรมดาและเราก็ต้องให้พวกเขามีโอกาสได้เจอกับบททดสอบในเกมเหล่านี้ซึ่งวันนี้เราก็ทำอย่างนั้นและตอนนี้ก็ต้องเดินหน้าต่อไป โกนาเต้พอใจผลงานของตัวเองหลังประเดิมลงเล่นให้กับลิเวอร์พูล อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับกองหลังคนใหม่ของลิเวอร์พูลพอใจกับผลงานของตัวเองและการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมหลังจากที่เขาเพิ่งได้ลงเล่นนัดแรกให้กับทีมโดยเกมอุ่นเครื่องนัดที่หงแดงเสมอกับสตุตการ์หนึ่งหนึ่งในวันอังคารที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา ในวันดังกล่าวนะครับลิเวอร์พูลอุ่นเกือกทีเดียวถึงสองเกมแต่เป็นการเล่นแบบมินิเกมเป็นระยะเวลาสามสิบนาทีซึ่งโกนาเต้ได้ลงเล่นในชุดเดียวกับนักเตะอย่างโมเมดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ เจมส์มิลเนอร์และอเล็กออกเล็กชิมเลนอีกด้วยโดยนักเตะชาวฝรั่งเศสนะครับเปิดเผยว่าเราจะค่อยๆทำได้ดีขึ้นไปทีละขั้นนี่เป็นเกมแรกในช่วงปรีซีซั่นของเราและเราก็พร้อมสำหรับการเล่นเกมต่อไปแล้วเกมต่อไปจะเป็นข่าวดีสำหรับทั้งทุกคนและสำหรับตัวผมผมมีความสุขมากๆในการร่วมงานกับทีมชุดที่ลงเล่นในสนามในวันนี้และมีการสื่อสารกันที่ดีกับทุกคนมันจะเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่มีวันลืมเลยจริงอยู่ว่าเกมนี้เรามีการสั่งห้ามแฟนบอลเข้ามาชมเกมในสนามแต่ผมก็ยังพอใจกับผลลัพธ์โดยรวมที่ออกมาก็แค่เสียใจนิดๆว่าที่เราไม่สามารถชนะได้นะครับผมคิดว่าถ้ามีแฟนบอลเข้าสนามชมเกมแล้วนั้นบางอย่างมันอาจจะเป็นอีกระดับหนึ่งไปเลยก็ได้ เพราะผมคิดว่าพวกเขาจะตื่นเต้นทีเดียวที่จะได้มาอยู่ในสนามร่วมกับเรามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเรา เร็วไปเจอร์เก้นคล็อปยังไม่คิดถึงการส่งเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสลงอุ่นเครื่องในวันศุกร์นี้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลยังไม่คิดที่จะส่งโจโกเมสและเวอร์กิล ฟานไดค์สองกองหลังตัวเก่งลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นกับไมล์ศูนย์ห้าในวันศุกร์นี้ ทั้งโจโกเมสและฟานไดค์นะครับนั้นได้รับบาดเจ็บหนักมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วและเพิ่งกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็คิดว่ายังเร็วจนเกินไปที่ทั้งคู่จะกลับมาลงเล่นเกมในวันศุกร์นี้มันคงเซอร์ไพรส์ผมนะเจอร์เก้นคล็อปตอบนักข่าวถึงโอกาสที่ทั้งคู่จะลงสนามในเกมอุ่นเครื่องนัดต่อไปพวกเขาดูดีในการซ้อมและเมื่อวานนี้คือวันแรกที่พวกเขาทำสิ่งต่างๆที่ซับซ้อนมากๆซึ่งปกติมันก็เป็นเรื่องของการซ้อมในเชิงรุกหรือเกมรับอะไรแบบนี้พวกเราต้องไปให้ถึงที่นั่นทีละขั้นทีละตอนแต่ผมไม่คาดหวังว่าพวกเขาจะได้เล่นในวันศุกร์นะ ชอบคนไหนเลือกเอาเลยส่วนหนึ่งดิวซาอูลิเวอร์พูลส่งสองข้างให้กับแอตเลติโกมาดริดได้เลือกเป็นตัวแถม สปอร์ตนะครับสื่อกีฬาแห่งแคว้นกาตาลุญญาระบุลิเวอร์พูลของพวกเราบอกกับแอตเลติโกมาดริดว่าพวกเขาพร้อมที่จะให้อีกฝ่ายเลือกระหว่างใคร เชเดนชากิลี่หรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งสำหรับข้อเสนอขอซื้อตัวซาอูญีเกตหลังว่ากันว่าตราหมียังไม่พอใจกับข้อเสนอก่อนหน้านี้ของหงส์แดงลิเวอร์พูลเท่าไหร่นัก ลิเวอร์พูลครับยอดสโมสรศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเสนอตัวที่จะให้เชเดนชากิลี่หรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอสำหรับการซื้อขายหรือว่าขอซื้อซาอูญีเกสมิดฟิลด์ของแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมตามการรายงานของสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของแคว้นกาตาลุญญา ซาอูนะครับตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมเป็นอย่างมากนะครับและหนักมากตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่เขาไม่ได้การันตีเป็นตัวจริงของแอตเลติโกมาดริดตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วซึ่งมันก็มีข่าวทั้งที่ในเชิงที่ว่าหลายทีมอยากจะซื้อตัวซาอูไปร่วมทัพและรายงานที่บอกว่าเจ้าตัวอาจจะเป็นดีลในการแลกตัวของอองตวนกรีซมันน์กองหน้าของบาร์เซโลนา ที่จริงก่อนหน้านี้ครับลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเป็นจำนวนเงิน สี่สิบ ล้านยูโรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทให้กับทางอัลกามาเรตพิจารณาแล้วแต่ฝั่งผู้บริหารของตาหมียังไม่พอใจกับข้อเสนอนั้นเท่าไหร่นักทำให้ล่าสุดลิเวอร์พูลเพิ่มข้อเสนอที่จะแถมจอร์แดน ชากิรี่หรือไม่ก็เฮนเดอร์สันให้อีกด้วยโดยรายแรกไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วขณะที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็เพิ่งตกเป็นข่าวไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่นักในการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับโอ้ยเอาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเครียดจังสิ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับในดีลของซาอูล ญีเกซนะครับก็มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมจับคนนั้นคนนี้ไปโยงตลอดเลยนะฮะในส่วนของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ ในความคิดของแอดมินนะครับน่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กันเร็วๆนี้นะครับแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะที่มีการตกลงสัญญาฉบับแรกนั้นยังไม่ลงตัวนะครับก็ลุ้นกันนะฮะแต่ในใจลึกๆแอดมินนะคิดว่าเฮนเดอร์สันคงจะยังอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ส่วนตัวนะฮะไม่ใช่ ทางข่าวนะครับส่วนตัวว่าคิดนะครับว่าน่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลได้นะครับส่วนลิเวอร์พูลจะใจร้ายขนาดนั้นเลยเลยครับท่านผู้ชมใช่ไหมล่ะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับแล้วมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Oh, oh. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your story.